สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ มื้อนี้เฮ็ดไวน์ทำไวน์จากผลไม้ ซึ่งเฮาสิใส่ผลไม้จักกิโล น้ำจักกิโล น้ำตาลจักกิโล มีใส่หยังแหน่เนาะครับ ซึ่งผลไม้เฮาก็สิไปเบิ่งกันเลยว่าเป็นผลไม้ชนิดใด หรือหมากไม้ที่เฮาสิใส่เฮ็ดไวน์มื้อนี้ เฮาก็สิเอานี่นะครับ หมากม่วงหาว มะม่วงหาวมะนาวโห่ ซึ่งเฮาก็สิเอาหมากมัน หมากดำๆมันเนาะครับ หมากที่มันสุกไปเฮ็ดไวน์กัน มื้อนี้เฮาก็สิเบิ่งวิธีการเฮ็ดไวน์ ทำไวน์เฮ็ดจั่งใด เฮาก็มาไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ครับ เฮาก็เบิ่งอุปกรณ์ที่สิเฮ็ดสิทำเนาะครับ ซึ่งได้เตรียมไว้แล้ว สำหรับหมากไม้ที่เฮาได้จัดเตรียมไว้
นี่จ้า บักม่วงหาว บักนาวโห่ ได้ล้างแล้ว ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย พร้อมที่สิเฮ็ด ส่วนประกอบ มีน้ำตาลแดง น้ำตาลแดงบ้านเฮานี่แหละจ้า น้ำตาลอีหยังล่ะ ใส่อ้อยบ่ได้นะ น้ำตาลแดงบ่ แล้วก็ซองอีหยังล่ะ ยีสต์นี่ ซองยีสต์เป็นตัวหมักให้มันเป็นไวน์ แล้วเฮาก็มามีส่วนผสมกับน้ำ หมากไม้นี่จัก 3 โลหรือ 5 โลก็ได้ กับน้ำ 3 ลิตร 3 ลิตรต่อหมากไม้ 5 โลก็ได้ 3 โลก็ได้ บาดนี้เฮาก็วิธีเฮ็ดก็มาเบิ่งกันเลย
ครับ วิธีการเฮ็ดไวน์ หมักไวน์จาก
ใส่น้ำเฮา หมากไม้ น้ำดื่ม น้ำกินเฮานี่ล่ะจ้า เฮ็ดใส่ 3 ลิตร เป็น 3 ลิตรบ่ก็ 5 ลิตรก็ได้เด้เนาะ
ใส่น้ำจักลิตร
3 ขวดนี่ละ มันขวดละลิตรครึ่งบ่ 3 ลิตร 4 ลิตร เพราะว่ามันเป็นหมากไม้หลายอยู่ ก็เลยสิใส่หลายอยู่ ที่จริงสูตรมันก็หมากไม้ 3 โล น้ำตาลแดงโลหนึ่ง นี่ผลไม้มันหลายก็เลยสิใส่น้ำหลายไหมจ้ะ วิธีการเฮาก็บีบลงน้ำ บีบทีละหน่วยให้มันแตกลงน้ำสิ เฮาไปต้ม มันจั่งค่อยนวล มันจั่งค่อยเปื่อยออกมา
บีบ
คันเฮาบ่บีบ
บีบคั้นให้แตกทุกลูกเลยบ่
คั้นทุกลูกเลย มันจั่งสิได้เนื้อได้หยังมันออกมาใส่น้ำใส่นี่ คันเฮาเอาไปต้มคาเปียกจั่งซี้มันก็บ่เปื่อยง่ายแล้ว คันเฮาบ่คั้น ต้องคั้นพร้อม บีบให้มันแตกแล้วนวลมันก็สิแตกมาใส่น้ำแล้วเฮาก็ไปต้ม ได้
นี่ทำความสะอาดแล้วครับ
ถ้าล้างยางล้างหยังมันออก มันก็บ่ร่อนปานใด
มะม่วงหาวมะนาวโห่
ถ้ามันผลไม้มันเป็นยางเนาะ สีแดงสดใส
เพิ่นบีบน้ำมันออก มันสิน้ำสิออกสีอ่องๆ ครับพี่น้อง สิหมักไว้ประมาณ
ถ้าอยากให้แซ่บ ปี ให้ปีขึ้นไป ถ้าพอกินกะ 6 เดือน 3 เดือน 6 เดือนก็กินได้แล้ว เฮาหมักไว้ 3 เดือน 6 เดือนนี่มันก็เป็นแล้ว
ก็มีน้ำตาล น้ำตาลทรายแดง แล้วก็ผงหมักไวน์ครับ อันนี้คือผงหมักไวน์ นี่เป็นผงหมักไวน์ ผงหมักไวน์
โอ้ย ปวดขาแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ขออนุญาต
ใส่ บาดคำ ใส่นั่นหลายปานใด
ใส่
3 กิโลต่อน้ำตาลแดงเท่าใด
น้ำตาลแดงโลหนึ่ง ถ้าสูตรนั่นแท้ๆ น้ำตาลแดงโลหนึ่ง ผลไม้ 3 กิโล
น้ำ
น้ำ 3 ลิตร แล้วก็ผงนี่ช้อนชาหนึ่ง นี่
1 ช้อนชา
1 ช้อนชา
สองได้บ่
สองก็ได้ แต่ว่ามันแฮง มันสิรุนแรงโพด คันมักรุนแรงก็ใส่หลาย สองช้อน
ครับ คือวิธีการเฮ็ดไวน์ วิธีการทำไวน์
ใส่เปลี่ยนมาเปลี่ยนมันนุ่งดีก็ได้แล้ว คนๆ วิธีการทำไวน์ หมักไวน์มาจากมะม่วงหาวบักนาวโห่ ขี้โป่ง
ครับ นี่คือลูกม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ กำลังสิสุก นี่คือชุดแรกที่เอาไปเฮ็ด ครับพี่น้อง ดกดก เป็นตาได้ ได้หลายไอ้ จะร่อนอยู่ หลายกระติกกระตุงอยู่ ครับ ลูกดำๆ เอาลูกที่มันสุกนะครับ
อันนี้ของพาอ้วน บ่แม่นของพาจ่อย
โอ้ย เทิงกินเทิงเฮ็ดเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ล่ะ
เสริมพลังพร้อม ขยับเข้ามาใกล้ๆ เลย ตำตัวหันบีบลง ลงในน้ำมันแตกขึ้นมา สันเฮา
กำลังนวด
มันเฮาก็ต้อง
นวดให้ลูกมะนาวแตก มะนาวโห่ ม่วงหาวมะนาวโห่
เฮาบ่นวดมันแตก เวลาเฮาไป
อันนี้คือชุดแรกครับ ชุดแรก เดี๋ยวนี้ยังกำลังแดงเต็มต้นอยู่ ยังบ่ทันสุก อันนี้คือสุกชุดแรก
หน่วยบ่เละ หน่วยบ่สุกค่ะ โอ้ หน้าดำ
เฮ้ย เฮ้ย พี่หัวไทย หัวโยมอ่ะ หัวสู้อ่ะ
โป่งใส่หน้าใส่ตาเพื่อสิได้กินพี่น้องเอ้ย ไม่ว่าสิได้กินง่ายๆ
เป็นแค่เลยนะ เอามาเดี๋ยว
เพื่อสิได้กินเพิ่น บ่เฮาบีบบ่ได้เด้นี่แน่เห็นบ่
เอามันอยู่นำกันมันก็ลวกมาแล้ว
ต้องเอาหมากมันดำอย่างเดียวแม่นบ่ หมากสุกอย่างเดียว
สุกอย่างเดียว เพราะว่าเฮาจั่งสินวดเนื้อมันได้ คันมันบ่สุกเฮาบีบมันบ่แตก เห็นบ่นี่ เฮาต้องเอาหมากสุกๆ นี่ให้มันสุกไปเลย นี่ให้มันสุก
ยังหลายขั้นตอนครับ เทื่อสิแล้ว
บ่กันได้บ่สุก มันบีบบ่เข้าเลยมันน่ะ บีบบ่ได้บ่แตกเลย คันอันมาอันนี้มันสุก เฮาก็บีบง่าย มันก็ได้เนื้อหลาย
ครับ หลังจากที่เฮานวดเฮาคั้นให้มันแตกแล้ว บาดนี้ก็เอามาต้มครับ ต้มให้มันร้อนมันเดือดนะครับ ต้มไฟ คนเอาน้ำเอาเนื้อมันบ่ โอ้ เดือดฟดบุบๆ เลย แต่เอากากมันออกถิ่มพร้อมมันให้บีบเอาเนื้อมันซื่อ
ถิ่มเนาะ กากถิ่มพร้อม เหลือแต่เปียกกับในนี่ ถ้าต้มเปื่อยแล้วเงิน ต้มเปื่อยแล้วมันเหลือแต่กากกับในมัน กรองออกไป
เอากรอง กรองเอาเปลือก เอากาบมันถิ่มเอาซะ บดเอาน้ำเอาเนื้อมัน
บดเอาเนื้อ เอาเนื้อ เพราะว่าเนื้อมันเปื่อยออกแล้ว มันเหลือแต่เปียกกับในมัน
หลังจากที่เดือดเปื่อยแล้วก็มาเคี่ยนเอาน้ำเอาเนื้อ กรองเอาเปลือกเอาเม็ดมันออก คนเอาน้ำเอาเนื้อมันบ่ โอ้เดือดฟดบุบๆเลย แล้วกากมันออกถิ่มพร้อมนอนให้บีบเอาเนื้อมันซื่อ
ถิ่มเนาะ กาวถิ่มพร้อม เหลือแต่เปียกกับในมัน มาต้มเปื่อยแล้วก่อน ต้มเปื่อยแล้วมันเหลือแต่กากกับในมัน กรองออกเลย
เอากรองเอาเปลือกเอากาบมันถิ่มเอาซะ บดเอาน้ำเอาเนื้อมัน
บดเอาน้ำเอาเนื้อเพราะว่าเนื้อมันเปื่อยออกแล้วมันเหลือแต่เปียกกับในมัน
หลังจากที่ เดือดเปื่อยแล้วก็มัน เคี่ยนเอา น้ำเอาเนื้อ กรองเอาเปลือกเอาเม็ดมันออก ครับพี่น้องหลังจากที่ต้ม เดือดสุกแล้วกรองเอาน้ำ
กรองแล้ว น้ำจะออกลักษณะนี้
แต่น้ำ กรองเอากากเอาหยังมันออกแล้วเอาแต่น้ำมันบัด
เหลือแต่น้ำนวลมันเฮาต้มมันเลยกระเปียลงในนี่เฮากรองมาแล้ว มันจะเป็นลักษณะ
แต่บัดรอไว้มันเย็นบ่
บ่แล้วเทน้ำตาลลงเลย
อ๋อเอาลงเลยบ่
นั่งดีๆ
เอาไว้ใส่ซอยกันนะ
เออเทน้ำตาลลงก่อน เออ เพราะว่าเขาปรุงออกมาใหม่ๆเขาเทน้ำตาลมันก็กวนจนกว่าน้ำตาลมันจะละลายไป เป็นอีก
จักกิโล3 กิโลเถอะ
นี่เราผลไม้3 โล
ก็คือใส่น้ำตาลหลายโล2 โลล่ะ
ตาลโลเดียวโลครึ่งก็ได้เพราะว่ามัน
มันถุงละเท่า
ถุงละครึ่งโล
โอ้ถุงละครึ่งกิโล
ถุงละครึ่งกิโล
บ่พอโลตัวนี้ถุงหนึ่ง
พอกิโลเดียวเกินกิโล
50
เออถุงละครึ่งกิโล
500 สิเหรอ
จ้าเฮ็ดไปเฮ็ดไปแล้วก็แล้วเอาขึ้น เลยยิ้ม เอาไปผงที่หน่อยนะ แล้วก็ต้องยิ้มให้เห็นแก้ว <coughs> เครื่องก็อีกเครื่องนึง น้ำตาลจ้า
ใส่อีกเครื่องเหรอ
เออใส่อีกเครื่องนึงไม่ลง
ถุงละครึ่งกิโลแม่นบ่
แม่น
ใส่ไปแล้ว 1 กิโล สิใส่ละจักถุงนี่ใส่หมดเลยบ่
อันใส่จัก 2 โลนี่ล่ะ เพราะว่า
อ๋อ
หมากไม้อะ หมากอันนี้มันส้ม มันส้มแล้วบาดนี้ อันยีสต์ขึ้นโต อยู่โตแล้วมันสิดูดน้ำตาลเบิด มันสิดูดน้ำตาลออก รสหวานสิบ่มีเลย
อ๋อ
เทลงเบิดไหมลูก เทลงเบิด
กระเบงอยู่
เอาไว้ไปแบ่งนี่หยัง เทลงเบิดได้เลย ขวดนี้มันอุ่น น้ำอุ่นจักหน่อยแล้วเราจึงค่อยเอาผง น้ำมันสิอุ่นๆ เหรอ จั่งค่อยเอา
ใส่ลงไป ใส่ ยังอีกถุงหนึ่ง
เดี๋ยวเปล่า ซิมมันก่อน มัน
บ่ เดี๋ยวนี้เพิ่งเอา
ซ้อนมาพร้อม ซ้อนมาซิมพร้อม ว่ารสชาติที่ไหนเฮาซิม เฮาสามารถซิมได้ว่าเฮาสิเอาแบบส่ำใด
อ๋อ
หวานคัก หวานน้อย หวานหลาย กวนจนน้ำตาลละลายนะ ซิมลองรสชาติพร้อมว่าเฮามักหวานคักบ่ สิเอาหวานส่ำใด หวานมันเคี่ยวมันทันได้เป็นเนาะ ชิมเลย แซ่บแซ่บแซ่บเหรอ แต่ว่าทันได้เป็น
อ๋อ น้ำตาลโลครึ่ง
เอาลงใส่แบบนี้ลูก ตัวนี่ล่ะหม่องแซ่บมัน
ของบนซ้อน ซ้อนนี่ใส่ซ้อน
ได้ซ้อนพอดี กวางแล้ว ได้ซ้อนกาแฟมันพอดีเลยห่อหนึ่ง นี่ล่ะของแซ่บมันอยู่นี่ล่ะ หม่องสิแซ่บ ตัวแซ่บมันอยู่นี่ มันอยู่กับผงตัวนี้ เทลงเลย
พ่อต้องไปเปิดก็ได้
เทลงเลย เทลงเบิดนั่นนะ
อ๋อ หนึ่งซองเท่ากับหนึ่งช้อนชา
ช้อนกาแฟหนึ่ง ซองหนึ่ง 500 กรัม
500 กรัมคือหนึ่งช้อน ช้อนกาแฟ
บอก
ช้อนชา
ช้อนกาแฟล่ะ เป็นช้อนพอดีเดี๋ยวนี้
เจ็ดร้อย
500 กรัม ใส่
เนี่ยมัน
เอา ไม่บ่เอาสองโลด
สองเลยบ่ เอามารุนแรงก็จัดไป
ให้สีนั่นแน่จักหน่อยแน่ สิจืด มันสิจืดนะ ซองเดียว
นี่แหละร้านเมากันนี่แหละ
เอาสองซองมาความมักดีดีกี่หลายจัดไป เทลง
สองช้อน
คนเนี่ยมันเข้ากันบัดนี้
เนี่ยเมาเนี่ยวันนี้
แล้วเฮาก็ละลาย ละลายให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ผงตัวนี้ละลาย แล้วก็เป็นแล้ว เฮาก็กรอกใส่ขวด ใส่ถัง หมักไปเลยบัดนี้ ปิดฝา อย่าเพิ่งปิดแน่นเด้อจ้า ถ้าเอาใส่ไปปิดแน่นเทื่อเดียวบ่ได้ เพราะว่าเวลาแอลกอฮอล์มันเป็นดีกรีขึ้นมาจั่งซี้ มันสิเฮ็ดให้ขวดระเบิดต่ำเลย เฮาต้องปิดฝาเป็นมือก่อน หน้าตาก็สิออกมาจั่งซี้ละบาดนี้
ไปต้มอยู่
เพราะว่ายีโกเฮาคนเลยนี่ หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้ละจ้า ก็ส่ำนี้ละจ้า ขั้นตอนเฮ็ดไวน์จากผลไม้บ้านๆ เฮา
ต่อไปก็สิให้มันเย็นแล้วก็สิบรรจุใส่ตุง
ใส่ติ๊กใส่ขวดได้ มันเย็นก่อน
ยังไง
ขวด หมากก็หมากดำ หมากดำมันยังก็บีบได้แม่น้อย มันสองก็สุกเก็บได้กับคู่หนึ่ง สองกับคู่พอดี เอาแม่ มานี่ก็กรอกใส่ขวด กรอกใส่ขวด แต่ว่าอย่าปิดฝา สีสันก็สิออกมาเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็รอแต่ว่าให้มันเป็น 3 เดือนกินได้ เมา กินหลายก็มา กินหลายเมาหลาย กินน้อยเมาน้อย บัดนี้ ไวน์ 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 จิบไวน์ผลไม้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ
เยอะบอกค่ะ
หลังจากกรอกใส่ขวดใส่ตุงแล้ว ปิดฝา แต่ว่าปิดแน่นบ่ได้เด้ครับนี่
ระเบิด
แตกตุ้มทันที ภายใน 3 มื้อนี่ มันสิเป็นกรด เป็นแอลกอฮอล์ เป็นกรด เอาปิด พออยู่ๆ ให้มันระบาย ให้เป็นอากาศออกได้
อย่าปิดแน่น เฮาปิดแน่นมันสิไข่ขึ้นเต็ม หน้าตาเฮ็ดแล้วแล้วก็สีสันก็เป็นแบบนี้ละจ้า เรียบร้อย คือไวน์ผลไม้ ม่วงหาว มะนาวโห่จ้า แล้วสิเอาผลไม้หลายๆ อย่างมาเฮ็ด อย่างองุ่น องุ่นดำก็เฮ็ดได้ บักเมาก็เฮ็ดได้ บักม่วง บักนัด บักแตงโม หมู่นี้เฮ็ดได้เบิดละจ้า
อยากกินแซ่บก็คือ
อยากแซ่บ
มะม่วงหาว
มะม่วงหาว บักนาวโห่นี่แซ่บกว่าหมู่
หมากเมา
กับหมากเมา
หมากเมาใหญ่ แล้วก็องุ่น
คันเอาไปขึ้นห้างแพงนี่นี่จ้า <laughs> คันเอาไปขึ้นห้างแพงนี่นี่ไว้ คันเขาติดตาไว้ มันสิแพง กิน
อันนี้เฮ็ดกินเอง
อันนี้ไวน์
บ่ได้เฮ็ดจำหน่าย
เฮาเฮ็ดกินเอง เฮ็ดกินในครัวเรือนเฮา ในบ้านเฮา ผลไม้ของเฮาปลูกเองจ้า ส่ำนี้ละจ้า โอ้ สีสันเนี่ย เป็นตาแซ่บจ้ะ
ใส่เป็นตุง 5 ลิตรเลยบาดนี้
จั่งบ่ได้หาขวดหลาย ขวด สีเข้มข้นเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
ครับ สำหรับวิธีการเฮ็ดไวน์ก็ได้จบลงส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็เฮ็ด ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ ท้ายนี้ก็ฝากท่านผู้ชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งระฆังเพื่อสิได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
บาย สวัสดีค่ะ